Five of Swords ไพ่5ดาบ แสดงถึงลักษณะคนหัวดื้อหัวรั้นมีทิฐิมานะ ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร เป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริง ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง ไม่ยอม ในการร่วมมือกับผู้อื่น เวลามีปัญหาหรือมีอุปสรรค นอกจากนี้ยังไม่ยอมรับเหตุผลจากคนรอบข้าง ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง ดังนั้นจะเห็นได้ว่า keyword ที่สำคัญของไพ่ใบนี้ก็คือ การต่อสู้มีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ รวมถึงการสิ้นสุดการต่อสู้นั่นเอง การเอาชนะกันหรือว่าการต่อสู้ย่อมมีผลให้เกิดการสูญเสีย มีผู้แพ้และมีผู้ชนะ ไม่มีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา มีแต่ความขัดแย้งชิงดีในเรื่องเดิมๆ และมีความแตกแยก แม้จะมีผู้ชนะและก็ผู้แพ้แต่ผลที่ได้นั้นก่อให้เกิดปัญหา การเอารัดเอาเปรียบ การเห็นแก่ตัวนั่นเอง ในรูปหน้าไพ่ Five of Swords ไพ่5ดาบ เป็นรูปทหารคนหนึ่งที่ยืนอยู่อย่างผู้ชนะในสนามรบ ในขณะเดียวกันผู้แพ้ก็เดินหลบออกไป ผู้ชนะดูเหมือนจะยัง แสดงถึงอำนาจ และผู้แพ้ก็ยอมผ่อนปรน ความหมายของไพ่ใบนี้ทำให้เรากล้ำกลืนกับสภาวะหยิ่งทะนงแบบผิดๆ และก็ยอมรับข้อจำกัดเพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ชายสองคนที่มีการเลิกการต่อสู้ เพราะไม่มีทางจะเอาชนะได้ ก็หันไปพยายามทำอย่างอื่นเพื่อชัยชนะที่ดีกว่า ไพ่ใบนี้แนะนำให้เราพิจารณาถึงข้อจำกัดต่างๆ แล้วค่อยหาทิศทางใหม่ ในความสัญลักษณ์ของไพ่5ดาบใบนี้ เราอาจจะหมายถึง ผู้ที่มีอำนาจเหนือเรา เราไม่มีทางแข่งชนะการถกเถียงต่อผู้มีอำนาจ ผู้ที่ชอบวางอำนาจใหญ่โต เป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีเหนือ ดังนั้นจึงต้องใช้ พิจารณาในการดำเนินชีวิตร่วมกับคนในลักษณะเช่นนี้